เรากับแบบเพซิมต่อทุกคนผ่านมา1วันและทุกคนคิดว่าพี่สุ่มฮิวได้ทั้งหมดกี่ตัวใน1วันที่ผ่านมานี้ในส่วนของคลิปเมื่อวานนะพี่เหลือ gem อยู่ประมาณสัก1 billion ใช่ไหม1 billion จุด70ประมาณนี้ปะ 1.07 billion ตอนนี้พี่เหลือ993 M เพราะว่าเมื่อวานนะพี่ทำการสุ่มในส่วนของไอ้ตู้ diamond ไปที่มันเป็นมีไทนิกกับฮิวมีไทนิก2ตัวกับฮิว1ตัวพี่สุ่มหมดไปเกือบประมาณ70 100M ทุกคนพี่หมดไป100M มั้งพี่ได้ของดีมานี่ พี่ได้เจ้าไทนิก diamond bunny มา1ตัวใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีฟาร์มแบบ AFK เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนั้นเป็นระบบ cloud phone ที่เราสามารถ AFK ได้เลย24ชั่วโมงแล้วเรายังสามารถ AFK แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าสมมติทุกคนโหลดผ่านลิงก์กับพี่นะทุกคนจะได้ส่วนลด20 บาทต่อครั้งแล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่ UVP นะจะมีในส่วนที่เป็นทดลองฟรี4ชั่วโมงทุกคนสามารถซื้อในส่วนทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย มีอยู่84ตัวทุกคนโอ้โห คือบอกตรงว่าถ้าสมมติน้องไอ้ที่ ยังไงเดี๋ยวมาก็คือเมื่อวานนะมีน้องคนนึงนะที่ทักมาในเพจแล้วส่งรูปภาพไอ้ diamond bunny เนี่ยมาให้พี่ดูทุกคนบอกว่าพี่ผมสุ่มได้ตัวนี้พี่ก็เลยเอ้ยจริงปะน้องก็บอกว่าสุ่มในตู้ของคูณ100พี่รู้ว่าน้องเขาสุ่มได้หรือเปล่านะแต่ว่าน้องส่งรูปมาให้พี่ดูพี่ก็เลยลองสุ่มบ้างแต่ว่าวิธีการสุ่มได้ของพี่ก็คือแปลกนิดนะทุกคนก็คือพี่สุ่มในตู้คูณ100แต่ว่าสุ่มแค่ฟองเดียวแต่แถมพี่ได้ตัวละครที่เป็นไอ้เจ้า diamond bunny เมก2ตัวทุกคนที่เป็นฮิวรู้สึกว่าผ่านมาประมาณ1วันก็คือพี่ได้เทคนิคมา1ตัวกับไอฮิวเนี่ยทั้งหมด4ตัว พี่สุ่มสลับไประหว่างกับไอเขาเรียกอะไรวะตู้ diamond กับตู้ปกติทุกคนก็ ถือว่าที่นี่คือเราก็สุ่มฮิวได้เยอะพอสมควรนะแถมได้เทคนิคมาด้วย1ตัวอันนี้พี่ไม่กะว่าพี่จะได้เทคนิคเนี่ยคือพี่ไปสุ่มเพราะว่าพี่อยากได้ไอฮิวตัวนี้ไง ไหนก็ลองดูพี่แกเขาหน่อยสิโอ้โห แถมได้เป็น golden ไงประเด็น นานทีจะได้แล้วมันมีแค่ไอ84ตัวถือว่าน้อยนะน้อยเรื่องทุกคน ราคา10 billion ราคามันก็ยังถูกกว่าไอ้นี่อยู่นะเฮ้ยเจ้าเดโนแคททำไมราคามันตกจาก14เหลือ12ละเร็วมาก อ่ะเคลมมาก่อนโอ้โห ถือว่าที่นี้คือพี่ก็สุ่มคิวได้ค่าเดียวเยอะมากๆทุกคน หมดไป100 100M ได้กลับมา10 billion คุ้ม <laughs> ดูว่าคุ้มสรุปผลการเดี๋ยวพนักงานพี่ขอยัดไอตัวละครเข้าไปก่อน ฮิวอันนี้อ่ะ2ตัวแล้วก็เจ้า robber 1กับเจ้า ตัวไหนเอ่ยเจ้าหัวนี่ บิเจอร์ 4 4 4 8 4 2 4 16 4 5 20 เราจะได้แจกฮิว5ตัวในที่หน้าทุกคน และก็รู้สึกว่ารหัสรองพี่สุ่มฮิวได้1ตัวนะ แต่ว่ามันเป็นฮิวจากไออีเวนต์ทุกคน เนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหมให้รหัสลอง trade มาก่อนสิ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หมดไปแค่ 100M นะทุกคน เพราะว่ารหัสรองพี่ก็เอาไปสุ่มเหมือนกันนะ รหัสรองคือพี่หมดไปประมาณจาก 50 ตอนนี้เหลือ 8 ใช่ไหม หมดไปประมาณ 42 ทุกคน ก็ถือว่าเยอะอยู่เยอะพอสมควรเลย นี่คือฮิว1ตัวที่พี่ได้มาจากรหัสรอง พี่เอาเข้ามา AFK ไว้เฉยแล้วอยู่ดีพี่ก็ได้มาไอ้เจ้าช็อกโกแลตบันนี่ทำไมมีอยู่แค่2ตัว แปลกจังอะ confirm มาเลย เอ๊ะ เดี๋ยวทำไมมีแค่2ตัววะ bug เหรอหรือไงเนี่ย ปกติมันก็จะมีเยอะกว่านี้นะ มีอันนี้มี3เดี๋ยวมี3ตัว3ตัว what ทำไมถึงมี3ตัวล่ะบางตัว แล้วก็มีตัวพี่ได้ตัวนี้มา1ตัวใช่ไหมจากอีเวนต์ อันนี้ก็100,000 100,000อันนี้84ทำไมมี3ตัววะอ่ะเอานี้ก็ไป หรือว่ามันนับจากตัวละครที่อยู่ใน inventory ของพี่อ่ะอันนี้ไม่แน่ใจแฮะ โอเค21เราขาดอีกประมาณ3ตัวที่น่าคือเราจะได้แจกคิวประมาณ6ตัวใช่ไหมในกิจกรรมปกติโอ้โห6ตัวเว้ยถือว่าเยอะเอาเรื่องนะเนี่ยไม่ธรรมดาอ่ะสรุปผลการสุ่มฮิวเดี๋ยวพี่เอาไว้ท้ายคลิปกันเดี๋ยววันนี้พี่มาดู2 league update ก่อนแล้วกันรู้สึกว่า league update มันจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็แค่เป็นไอตัวละคร EVO เข้ามาใหม่ทุกคนแต่ว่าพี่ยังสงสัยอยู่นิดนึงก็คือมันไม่มีไอตัวเลขบอกอะคือปกติมันน่าจะมีตัวเลขบอกนะตรงเนี้ยไม่ก็ข้างล่างอะแต่ว่าทำไมอาทิตย์นี้คือไม่มีวะเมื่อวานพี่ก็สงสัยไปรอบหนึ่งนะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ re เซิร์ฟอะอาจจะเป็นว่าเขาลืมหรือมั้งต้องรอดูไอตอนอัปเดตทุกคนไม่รู้ว่าวันนี้5 ทุ่มเขาจะอัปเดตหรือเปล่าอะแล้วก็รู้สึกว่าจากเมื่อวานนะมันจะมี league update ออกมาอีกอันหนึ่งก็คือเป็น อีเวนต์หาไข่เหรอหาไข่อีสเตอร์ทุกคน Easter the Hunt อันนี้ยังไม่แน่ใจนะว่ามันจะยังไงกันแน่เดี๋ยวค่อยรอดูอีกทีนึงแล้วกันดู league update ผ่านไปวันนี้แจกฮิวในกิจกรรมลับกันต่อกิจกรรมลับครั้งนี้คือเราแจกไปตัวอะไรดี เจ้าฮิวเอนเจลัสก็พี่ก็มีตัวเดียวอ่ะเอาไปเจ้าฮิวไดมอนด์ดีไหมกับเจ้าฮิวพิเกตบันนี่ มันราคา10มัสเมโล เอาไปเจ้าฮิวไดมอนด์กับเจ้าพิเกตแล้วกันเพราะว่าครั้งนี้คือสุ่มฮิวได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรทุกคนเอาเข้ามาเลยครับพี่น้องอ่ะเจ้าพิเกต1กับเจ้าฮิวไดมอนด์ คำใบ้คือทุกคนนะทายดูซิว่าปกคลิปนี้เป็นปกคลิปไหนถ้าสมมติเจอแล้วเพิ่มทุกคนนะเลื่อนดูที่ใต้ คอมเมนต์ในคลิปนั้นแล้วก็จะเจอในส่วนของลิงก์กิจกรรมลับประมาณนี้เลยง่ายๆอ่ะกิจกรรมลับผ่านไปโอเคไปทุกคนพี่ว่าเราไปหาซื้อฮิวอีกประมาณ3ตัวใน Trading Plaza กันดีกว่า ไปมาสเมโลคิสเนะราคา1 billion เขาใส่ราคาผิดหรือเปล่าวะ น่าแปลกจริงๆเลย แล้วก็ที่สองกิจกรรมจิ๊กซอว์พี่ใบ้ให้ว่ามันอยู่ในกิจกรรมลับนะทุกคนลองหาดูดีๆคำใบ้อยู่ในนั้นแหละเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขอ ซื้อเจ้าเอ็นเจลัสดีไหมเอ็นเจลัสครั้งแล้วคือเราซื้อมาประมาณ80ป่ะหรือ70อันนี้ไม่รู้อัปเดตหน้าตัวละคร EVO มันจะมีเจ้าMining Monkey กับไอเจ้า Mining Penguin นี่ใช่ไหม พี่ว่าเราไปหาซื้อดีป่ะหาซื้อเจ้า Mining Penguin กับเจ้า Monkey เพนกวินราคาสูงกว่าไอ้ Monkey ไงอะ Monkey แล้วกัน พี่ว่าพี่ซื้อเก็บไว้หน่อยแล้วกันอาจจะได้ทำ EVO ทุกคนราคา11อะมาสักหนึ่งตัว ไททานิกอีสเตอร์อู้อยากได้จังเลยอะแลกกันได้ไหมกับไอ้เจ้าเนี่ย <laughs> อันนี้เจ้าไบซันอันนี้เจ้าช็อกโกแลต บันนี่เดี๋ยวนะอันนี้เจ้า Monkey ราคาทำไมมันสูงจังเลยวะแป๊บหนึ่งหาเพิ่มมาทุกคน ซื้อสักหนึ่งตัวอันนี้12ราคาแพงขึ้นมาไอ้ 1M ไหม สักตัวหนึ่งอะ โอเคขาดหนึ่งตัวซื้อตัวอะไรดีกิฟฟินดีไหมกิฟฟินเรามีกี่ตัวตอนนี้กิฟฟินเรามีกี่ตัวเอ่ยมีตัวเดียวอ่ะกิฟฟินแล้วกันกิฟฟินโอ้โหทำไมราคา19ล่ะพี่โอ้โห แหมเกินมาผมก็ไปซื้อนะผมบอกไว้ก่อน15ยังแพงไปอยู่เพื่อนแป๊บหนึ่งขอราคาเดี๋ยวมันตรงเปี้ยกว่านี้สัก12ก็ได้12ก็ซื้อนะ13อ่ะ เต็มที่สุดแล้วอะไร18เต็มที่อ่ะเพื่อนเต็มที่13เท่าไหร่ โอ้โหทำไมมันเริ่มแพงขึ้นไปเรื่อยๆวะ22อะนะ เดี๋ยวนะมันมีร้านไหนที่มันขายบ้างไหมเนี่ยเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ กูสีบเหรอโอเคอ๋อไอตัวละครที่น้องเขาสุ่มได้ไอ gargantuan ทุกคน gargantuan น้องเขาสุ่มฟองเดียวได้ยังงึดอยู่นะ <laughs> อยากได้อยู่เหมือนกันอ่ะ 100M สุ่ม1ฟองถ้าได้exclusive แบบปกติมามันก็จะเกลือทุกคนมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะถ้าสมมติไข่มันราคาประมาณสัก20M เนี่ยคือพี่ก็พอซื้อได้อยู่18เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมราคามันไม่ค่อยตรงเป๊ะเลยวะคือ15ก็ได้อะ สุดตัวแล้วอันนี้กูไม่ได้เลยเนี่ยสูงสุดแล้วเพื่อน15อะเท่าไหร่โอ้12นานที่จะเจอครั้ง12แต่ว่าถ้าสมมติเราซื้อเพิ่มมันก็จะมันก็ได้อยู่เหมือนกันนะหรือว่าเราจะแจกคิวทั้งหมด7ตัวในอาทิตย์หน้าดิซื้อเพิ่มอีกซื้อเพิ่มอีกอะ1 2 3 4ซื้อเพิ่ม4ตัวเอาไปแค่นี้ก่อนกัน พี่ว่าเดี๋ยวมันจะเยอะกันไปทุกคน อ่ะไปกลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่าโอเคงานในทีนี้คือเราสุ่มฮิวได้ทั้งหมดประมาณ21ตัว21แล้วก็22 23 24โอเค24ตัวทุกคนแล้วก็25ที่เป็นไททานิก เห็นแล้วก็ตกใจว่าสุ่มได้ยังไงไททานิกตัวนี้อ่ะโอเคทุกคนประมาณนี้ก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะฮะ สุ่มฮิวยังไม่ได้เลยฮะ